ไอสัตว์จอเสียงส่งเคมอยู่เลยควายกูไม่เคมให้มึงหรอกไอสัตว์ไอ้โง่ไปซื้อใหม่ไปควาย
ข้างนอกข้างในจีก็ยังคงคอนเซ็ปต์
ไม่กูว่ากูต้องเป็นเพื่อนไปจริงๆแล้วล่ะ
ใช่
โอ้
นี่แหละ
คิดถึงมันคิดถึงมันเนาะ
ไปแต่ความรู้สึกยังเหมือนเดิม
ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อคิดถึงนี่อยู่ต้องเป็นปีเนาะได้ก๊อตเนาะ
หมันไหม
ก๊อตน้อง
โอ้พี่จะอะไรมา
ดูดทั้งตูดดูดทั้งปากมันด้วยกันเนาะ
ก๊อต
ดูดหวีมั้งพี่
หวีเหี้ยอะไร
ก๊อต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 
สางผมไม่
ก๊อตก๊อตก๊อต
เอาไป
นมก็ดูดจะให้เลียตูดอีกเหรอ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าดีพี่ดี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 พี่
แล้วทำไหม
ไม่ทำไม่ทำครับ
ไม่ทำได้ไงอะแต่หลังหักนะ
ไม่ทำได้ไงติดใจขนาดนี้
โอ้โห
เต็มระบบดีกว่าปกติครับ
แล้วรออะไรอ่ะ
ปะ
เนี่ยรออะไรอ่ะ
เพื่อนด้วยเพื่อน
ครบอะไรอะไรเรียบร้อยยัง
อะไรนะรออะไรนะ
เวลาคุกเพื่อนด้วยส่วนหนึ่ง
เฮ้ยเวลาคุกใครยังเหลืออยู่วะเวลาคุกอะฮัลโหล
ผมเหลือ38
โอ้47มันนานไปว่ะน้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเวลาหอนนะเมื่อไหร่ว่าจะหอนนะเมื่อไหร่จะหอนนะ
เล่นปืนบนรถก็ได้ปะ
มึงหอนหรือยังวะเนี่ย
จะไปไฟแล้วเหรอ
เออมึงเล่นปืนบนรถก็ได้เวลา
สวัสดีครับเป๊ปสวัสดีครับอยากไฟแล้วเนี่ยอยากไฟแล้วเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปดิพี่ได้หมดอ่ะ
เฮียวันอีโมไป3-4ตัวเองฆ่าไปแบบ7-8ตัวเองน่าเบื่อ
พี่เปาว่าหน้ากากไอ้เหี้ยเป๊ปมันเหมือนอะไร
เหมือนหีครับ
เพื่อนอุ้มของหน้าบ้านนะ
ไปฟังไอ้ที่ก๊อตเยอะเนี่ยดูแม่งพูดเยอะ
อุ้มของหน้าบ้านนะ
ไอ้ที่ก๊อตมันก็เป่าหูพี่กูไอ้เหี้ย
ผมว่ามันไม่น่าเหมือนนะมันน่าเหมือนคุยหัว
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าหน้ากากฮีโร่เนี่ยอสุมิรติการไอ้เหี้ย ไปบอกพี่เปาเลยพี่เปาเคิร์มหมดแล้วเหี้ยก๊อต เป่าหูทุกวันเลยเวนมึงเป่าหูมันเป็นปีเลยเหี้ย
พี่เห็นจุกบนหัวมันปะไอ้เหี้ยมันหัวคุยเลยมันหัวเฮ็ดเลยเนี่ย
อสุมิรติการเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคือถ้าวันหนึ่งไอ้เหี้ยเป๊ปจะตัดผมคือมาขีบใช่ปะ
กูถอดเลยไอ้เหี้ยกูถอดเลยดีกว่า
ของไอ้ไทยนี่ยังมนนะดูนะมันเตี้ยนเกียนนะ
ขอไอ้ไทยได้ไปหัวจุบตะไคร่มา
พี่ลองเกาเกา
กูก็พาพี่เปาไปไฟเหอะไอ้เหี้ยก่อนจะล่อกันเยอะไอ้เหี้ย
พี่เกาของผมดิเป็นตออยู่เนี่ยพี่เกาของผมดิ
ไอ้ไทยมึงเอาหัวไปทำอะไรมาหัวมึงช้ำหมดแล้วนะ ขึ้นหอเลือดแล้วนะ
พุ่งเหล่าชายพี่พุ่งเหล่าชาย มังกรกินหมี
กระบวนท่าที่หนึ่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่กินหมี่ปล่อยติดปาก
พี่เปาแล้วก็ไปใกล้ๆไอจะขยี้ยูให้แหลก
ไทย
ครับพี่
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันยาอ่อนเลยไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยพอแล้วไป
อุ้มมานานเนี่ย
เอาคุณหมอมาทำไม
20 กว่านาทีแล้ว
พี่นั่นยังไง
20 นาที เหลือประมาณ20อ่ะ
ครับตา
เราโดนยึด
เพิ่งอุ้มเมื่อกี้เองนะ
เรารอก็ได้ถ้าญาติไปไล่ถ้าญาติไล่เขาไปเอาตัวที่มันไล่อะ
เราไปไล่
น่าจะปล่อย
ไอ้เหี้ยไอ้ต้าคุยอะไรพี่เปาไอ้เหี้ยเขาหลุดไปแล้ว
มึงไม่รู้มึงลองถามตาอัพดู
โอ้
นั่งขำอยู่บนรถ
โอ้ยเหี้ย
แกดึงขนแล้วออกจากคอไม่รู้
คนมันติดปาก
เปามาเงียบเลย
ติดปาก
แกบอกดึงขนออกจากคอ
เขินกับคอเหี้ยไอ้สัตว์
มึงอย่าส่งของตัวมั่วให้พี่เปาดิมึงส่งอะไรดีๆให้แกน้อย
เย็บเย็บเย็บเงียบปากไปคนหัวควายไปเงียบปากไป
มึงโดนฮอไล่ตกกันเลยเหรอ
ไหนจะแป๊บมาหัว
ต้าโดนไล่
ตาอย่าโลกว่า
เขาดีจีเขาดีจี
โอ้ยพอเลยไอ้เหี้ยพี่โดสวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอดักหน้า
ตีไว้ประมาณ25 นาที25 นาที
แกะให้หน่อยดิ
โอ้ห่วย
ทีคืออุ้มเหลือ
เหลือ25 นาทีประมาณนี้
มันจะเบียนไทยได้ด้วยเหรอวะ
ไล่เพื่อน
เนี่ยพี่แค่บางคันพี่เอาที่ของไป
อ๋อ
เอา
สวัสดีครับพี่โนสวัสดีครับไอตอนไม่น่าจะตื่นครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่น้อง
ก็ไม่รู้
เฮ้ยตลอชาร์จนะเว้ยตลอชาร์จนะ
ฝ
ากลงรถก่อนนะพี่ผมกำลังกลับไป
ไว้หาดนี่เคสตรงนั้นบ้าไอ้
สวัสดีครับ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 
ตีผมประมาณ20แม่ง
ไม่มีใครดักต้าขึ้นมาให้ได้
ผมว่า
โดนว่ะ
เราต้องรออะไรเรารออะไรรอไฟเหรอ
เพื่อนอุ้มพี่
เพื่อนอุ้มอยู่ใช่ปะ
ใช่เพื่อนอุ้มอยู่
กี่เคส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 
สองเคสมั้งพี่
อ๋อโอเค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 
น่าจะเดียวแล้ว
สวัสดีครับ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 
มันมาออกแล้ว
บนเขามีอาวันด้วยนะระวัง
ผมว่าถ้าจะเล่นกับตลออย่าจอดรถในบ้านเยอะไหมมันเป็นพ็อป
ใช่ใช่พ็อปมันว่ะ
เคลียร์รถหน่อยดิเคลียร์รถหลบหน่อยดิ
สวัสดีครับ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 ตัวที่ทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ข้างล่างใต้หน้าทางเข้าบ้านโทนี่สี่
ไอโอนี่มันเริ่มฉุย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเสียงเด็กที่ไหนวะน่ะ
ไอวินเทจไอโอนี่มันเริ่มฉุยแล้ว
ไอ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 
อยากโดนใช่เปล่า
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยจุกสัตว์เหี้ยเด็กเมื่อวานซืนเหี้ยเด็กเหี้ย
โอ้โห เมื่อวานซื้ออะไรครับเกิดนานแล้วครับทำไมครับผมเกิดเป็ดปีจอครับมีอะไร
โอ้ยก็เหมือนเดิมนั่นแหละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควาย ไอ้เหี้ยมาเมื่อไหร่สัตว์มาเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย ไอ้สัตว์กระจอกเหี้ยไอ้สัตว์จอเสียงศพเคมอยู่เลยควายกูไม่เคมให้มึงหรอกไอ้สัตว์ไอ้โง่ไปซื้อใหม่ไปควาย
อยู่ไหน
ครับ
พี่เนี่ย
ไม่ซื้อให้มึงหรอกไอ้สัตว์
ไปจุกเคมแม่ง10 รอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออาเออาจอ
เพื่อนดูเวลากูกันด้วยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมจอมเป็นไรพี่
จอมันพังเดี๋ยวค่อยเคลมให้มันเพราะว่ามันประกันหรือมันนอกประกันหรืออะไรไม่รู้ค่อยคุยกันมัน เขาบอกเสียงที่มีกลิ่นคืออะไรวะไอ้จุกเขาบอกเสียงที่มีกลิ่นคืออะไรวะพี่ไม่เข้าใจ
ไอ้พี่
บอกเสียงที่มีกลิ่นคืออะไร
ที่มีกลิ่นก็คืออาวุธประจำกายพี่เคยดู The Walking Dead
มึงไม่กินมึงไม่แปรงไอ้บอกนะมึงไม่แปรงฟันอีกแล้วหรอ
พี่จะก๊อตขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
มันถือลูกซองอยู่พื้น
นะครับปากเมย์อะไรครับ
มาแล้ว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 
มาเล่นในบ้าน
ไอ้เล่น
ไปแล้ว
มึงต้องลงรถเล่นเอง
มันใช้ไม่มีพบในรถในบ้านทุกวันนะ
ลงรถลงรถลงรถวิ่งเข้ามาเร็ว
กูตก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 
พี่เปาลงพี่เปาลง
กูตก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 ไอ้บ๊อบ มาช้าแล้วมาเล่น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 แล้ว ไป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 โอ้ลบโคตรนานเลยสัตว์
เข้ามาเข้ามา
เก๋จะแทงเพื่อน
ฟังจัดฟังจัด
ตายไม่ตาย
เฮ้ยพี่เปาตัวครับ
เฮ้ยเจ๊แกจุ๊บเพื่อนเจ๊แกจุ๊บเพื่อน
ไอ้โจ๊ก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 ไอ้เหี้ยไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
เจ๊แกจุ๊บเพื่อนเจ๊แกจุ๊บเพื่อนก่อนเจ๊แกไปแบรี่แบรี่โชว์อีกแล้ว
ไม่ได้โชว์
เจ้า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 
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเยอะ
ตำรวจชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ตาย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 เล่นมีดไม่ต้องเล่นไม้ใครเล่นไม้เปลี่ยนมีด
เพื่อนอยู่
ตายไม่ตายไม่ตาย
ช่วยกันหน่อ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 ย
เฮ้ยหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อบียูดูหลังด้วย
ต่อยหน่อยต่อยหน่อยดีเพื่อน
ไม่ทัน อุ้ยพี่ไทย
ตำรวจเล่นมีดเป็นเล่นไม้เอ้ยเล่นไม้เป็นเล่น
เป็ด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 
เฮ้ยเล่นมีดหน่อยตำรวจ
หน่อยชุบกัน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 หน่อย
เพื่อนด้วยตำรวจ
ชุบกันหน่อยปืนได้ก็ดีปืนได้ก็ดี
กูตายกูตายอีกแล้วโอ้ยไทยกูตายเดี๋ยว
มันชุบเยอะหน่อยมารีเพื่อนรีเพื่อน
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่ง
โอ้ห่วย
ช่วยด้วยเขาชุบเยอะเลย
รีเพื่อนเล่นฝั่งซ้าย
ตลอดตายเยอะตลอด
แล้วค่อยคืนขวา
เนิร์กชุบเนิร์กมาชุบเพื่อนหน่อยตรงนี้เพื่อนตายนานแล้ววัยรุ่น วัยรุ่นมาชุบเพื่อนหน่อยลุม หลังรถขาวรถขาวขาวดอย
ชุบพี่หานแล้ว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 
หลบเพื่อนผมมีเวลา
ไอ้พี่ชุบพี่ไทยหน่อยชุบพี่ไทยหน่อยชุบพี่ไทย
ไอ้หนุ่มหล่อไอ้หนุ่มหล่อมีอยู่เฮ้ย
ไปชุบก่อนพี่
เปาคนดิเฮ้ยมึงชุบพี่เปาคนดิ
ไปชุบก่อน
ชุบไทยแล้วกูชุบไทยแล้ว
เนิร์กดีๆหน่อย
คนชุบข้างกูคนชุบข้างกู
กูทีเว้นไงล่ะหลบเดี๋ยวกูชุบพี่เปาก่อน
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเอาไม้ซ้ำ
อย่าซ้ำผมอย่าซ้ำผมผมไม่เกี่ยว
ดูแม่นแม่นแม่น
เก่งโดนยิง
หมดแล้วหน้าหมดแล้วหน้าหมดแล้วหน้า
ไม่ชุบแล้วลงหาที่ตอบกูขอ report นะไอ้สัตว์
เบนวันสวย
เก่งไม่ตาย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 หมวกกันน็อกไม่ตายหมวกกันน็อกไม่ตายหมวกกันน็อกไม่ตาย
มายืนไว้พี่
โอเคโอเคเดี๋ยวไล่หาเพื่อนก่อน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 
เอาไอ้นี่ไอ้บอลทออย่าเปิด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 ออดี้ออดี้ออดี้
ผมยังไม่ปล้นผมยังไม่ปล้นผมยังไม่ปล้นพี่
พี่ยืนไว้เลยได้ปะตาย
สวย
มาก
เฮ้ย
ปล้นนะห้ามปล้นนะ
ไอ้หนุ่มหล่อบียูไปไหนแล้ววะไอ้หนุ่มหล่อบี
เข้าประตูเล็กนะเข้าประตูเล็กนะเข้าประตูเล็กนะประตูใหญ่ปิดแล้ว
ใครตาย
เดี๋ยวผมไปเอาที่ซ่อมรถ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
เดี๋ยวข้างในยังไม่หมดนะข้างในยังไม่หมดนะ
ช่วยไปให้หน่อยดิ
ปล่อยนะข้างในยังไม่หมดนะ
ตัวเล็กตัวเล็กอย่าไปเปิดประตูใหญ่
พี่บ๊อบหน่อยพี่
ตาย
สวย
นั่นเอง
ชุบพี่บ๊อบ
ชุบไปชุบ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 
ชุบแล้ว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 
เรากลืนเรากลืนแล้วเรากลืน
แล้วไม่เราเข้าไม่ได้อ่ะ
เข้ามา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 
กูซ่อมบ้านอยู่นะ
ไม่พี่แล้วทำไมเราถึงปล้นเขาไม่ได้ผมไม่เข้าใจ
เข้าวอเข้าวอ
ยังไม่เข้าวอเข้าวอด้วยเพื่อน
เข้าวอทุกคน
ปล้นนะอย่าปล้นนะปล้นไม่ได้นะ
ใครยังไม่เข้าวอบอก
โอ้ยเหี้ย
บ้านมึงปิดกันเร็วๆหน่อย
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
คนเดียวคนเดียวพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียโอชาเฮียโอชากู
เกิดมาได้ไงวะเนี่ย
ไอ้อุนี่ไอ้อุนี่อุนี่
ชิโร่ชิโร่
ไม่มันกดตีไปแล้ว
มันตายยัง
ยังสับโยสับโยสับโย
พี่บ๊อบเอาดีๆเอาดีๆเร็วพี่บ๊อบเอาดี
ๆทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวันเยอะเยอะเยอะยื้อเวลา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 
ยื้อก็ต่อยดิยื้อก็ต่อยดิ ตับทำไมล่ะ
ชุบดิชุบแล้วก็ต่อย
นะบ๊อบเนี่ย
ตาย
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออ
ห่วงเล่นจัดอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ
เฮียนกูบอกคำเดียว
เอแมงวาร์ปกลับไปนู่น
สวัสดีครับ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 อะไรกูยังไม่ได้เล่นเลย
เอากล่องไหมเอากล่องซ่อมไหม
มี
เชียอาวันวะ
ขับเลยเออเช็ครถดิ
เอาใครวางระเบิดอ่ะ
มันเหลือ50
ใครวางระเบิดวะน่ะ
วางทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหมอ
ได้อีกคันนึงได้อีกคันนึง
อ๋อแล้ว
ไปเช็ครถตลอดิวะ
พี่ซ่อมเองดิพี่ซ่อมเอง
ใช่อ่ะคือต้องขับไปไกลๆเลยเขาตื่นมาเขาจะล็อก เขาตื่นมาเขาล็อกนะ
สวย เออใครได้รถตลอออกไปข้างนอกเลย
พี่หานพี่หานพี่หานหยุดก่อนพี่หาน
ลุงลองถามจุดน้องโซโออะไรวะ
ไม่หลุดพี่เปาผมเช็คทุกคัน
เคน้องเคน้องเคน้องแล้วเอาแล้วชุดแล้วข้ามมาทำไมไอ้บ๊อบ
ตัวหลุดพี่อันนี้ตัวหลุด
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่ครับพี่ชาลีสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ตอนยังบอกไม่รู้เลยครับ
วันนี้ตอนไม่มาเหรอครับพี่เปา
มันน่าจะตื่นหรือยังผมพี่ยังไม่รู้เลยก๊อต
มาบ้านดิ ต้าเล่นอยู่โซนไหนระวังญาติมันนะเล่นใกล้ๆบ้านไว้ก่อนน้อง
ใช้ของฟรีบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบยืม
พี่เปาครับ
ครับครับ
ผมปรึกษาอะไรหน่อยพี่ตรงนี้หน่อย
ครับ
เดี๋ยวผมเคลียร์รถหน้าบ้าน
จ้าเคลียร์เลย
คือไอ้ ใบพัดผมมันไม่หมุนอันหนึ่งอ่ะข้างหน้าน่ะมันมีผลอะไรไหมพี่
ไม่มีพัดเคสของอะไรพัดลมอะไรครับ
พัดลม
ต้องดู
สีขาวอ่ะพี่
ต้องดูว่ามันลองข้อความไปดิลองข้อความมาหาพี่เปาได้ไหมใบพัดอะ
ไอ้ก๊อตบอก
ถ้าไม่หมุนก็ไม่เป็นอะไรครับ
บอกพี่เปาด้วยหมอชุดขาวอ่ะ
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ มันไม่หมุนอันหนึงอ่ะพี่
พัดลมเหรอ
ใช่พี่
ถ้าไม่มีผลแล้วก็ไม่เป็นไรครับมันแค่พัดลมเคสได้เฉยครับครับว่าไงว่าไง
คืออันนี้ผมซีเรียสนะผมใช้พัดลมฮาตาริเป่าอีการ์ดจอคือผมจอดพัดลมเดิมจากการ์ดจอของฮาไอ้การ์ดจอเดิมจากที่พี่สนับสนุนมา ผมจอดออกแล้วผมเอาพัดลมฮาตาริใส่แทนข้างล่างอันนี้ผมซีเรียสนะ
ได้
มันได้ใช่ไหม
หมอชุดขาวมันต้องจัดการปะต้องจัดการปะ
ไม่ต้อง
อย่าไป10 ล้านนะ
เฮียกูเองไอสัตว์
10 ล้านนะพี่
ล้อเล่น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 
ใส่เมนอยู่ไงผมก็เลยต้องถามพี่ก่อนกลัวว่าไฟมันจะแรงเกินไปหรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมใช้ไฟวัดอยู่ไง
ใช่เหรอ
20 โวลต์
ใช้ไฟวัดอยู่เหรอ
ใช่
มึงเอาไฟที่มือกูไปใช้เนี่ย
ไฟไหน
ไฟลอยไฟกองทิพย์
แล้วก็บอกว่ากูไม่ง่วง3 วันแล้ว
ไอ้ตอนไอ้ก๊อต
<laughs>
กูเคยไปหาเด็กคนหนึ่งมันบอกว่าไม่เคยดูดม้าแต่ไฟมันลอยอ่ะ <laughs> กูบอกขอดูไปเช็คว่าพวกไฟลอยอ่ะ
เอาจริงครับพี่เมื่อวานไปนอนตี 3ใช่ไหม ผมตื่น 7 โมงเช้าแล้วผมยังไม่นอนเลยเนี่ย
ก๊อต ถาม
ขึ้นรถพี่เปา
ได้ครับได้ก๊อต เติมไหมเติมไหม เติมแล้วบอก
ยังพี่ยังไม่ได้เติมเลย
รถขึ้นรถได้
มาถึงก็อุ้มเลยเนี่ย
รถไหน
ขึ้นแล้วไปแล้ว
อ้าวเป็นไรแล้วพี่
ไปทำไมอะรถเป็นไรอะ
บัก
บักว่ะ
เฮ้ยเป๊ป
ไปแก้แล้วไปแก้ยังไงอะ
อะไรนะ
ลองดันรถให้กูดิ
กูขึ้นได้แล้วกูขึ้นได้แล้ว
เอาแม่งต่อเลยไหมล่ะเซ็ตของเองเพื่อน
ไปไอ้บ๊อบได้ยังบ๊อบได้ยังบ๊อบได้ยัง
ได้แล้วพี่
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเซ็ตกลุ่มใหญ่เราเนี่ย
ประมาณ10 คันมาตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
เราก็เลยไม่ออกนะกูอยู่ในคุกอยู่นะไกลแฟงนะ
พี่มันกำลังไปบ้านเรามันกำลังไปบ้านเรามันกำลังไปบ้านเรา
กลุ่มใหญ่ไหมกลุ่มใหญ่ไหม
เอาไปขับดิ
บึ้มบึ้ม
เอาแล้วพี่
มาว่ะพี่มาว่ะ
ใครมาใครมา
ใส่แม่งดิ
มันมาพี่
มันมามงเหรอ
กลุ่มใหญ่ดินี่ตั้งเซตเอาแม่งดิ
หน้าบ้านนี้ออกมาเร็วๆนี่เพื่อนมาใครอยู่ในบ้านบ้าง
อย่าช้าอย่าช้าอะไรตัวเองหน่อยเว้ย
พี่ยังอยู่คนสุดท้ายไป
ไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อยพวก
ใจ
ทำอะไรเอ่ยเฉยเว้ย
บ้านไม่มีใครแล้ว
เออไปยังต้า ของมึงยัง
ยัง
ยังรอของไอ้ต้าก่อนเพื่อนไม่งั้น
ต้ามันเพิ่งอุ้มตอน 15 ทีอ่ะต้า
เอาของไอ้ต้าก่อนไม่ต้องรีบเราอะ
ไม่เอาอย่างงี้ถ้ามันมาให้ต้าไปทิ้งศพแล้วเอามันแทนเอาเคสเยอะดีกว่าอย่าไปเสีย
รอมันมาแล้วตำรวจยังไม่คุมมันเหรอ
จะเออเหรอปะของไอ้ต้า
ไม่นะ
โอ้ยมางั้นมา
ไฟเก่งกับกูมึงสลับมาเดี๋ยวกู
มันไปไหนแล้ววะพี่เห็นไหม
ไอโด
ไปแถวหน้าบ้านมันเลยไปมาทางบ้านอีเวนต์นะมาทางบ้านอีเวนต์ได้หมดเลยมา
ไป
ให้พี่ไทยไปเล่นก็ได้เดี๋ยวผมอยู่กับบ้านคนเดียวก็ได้พี่ชาย
โอเคมาตินได้
พี่
มาถึงแล้วเนี่ย